สวัสดีค่ะทุกคนครูพี่ตุ้มมาแล้วค่ะ เช้าวันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา quarter quarter สุดท้ายของปี quarter ก็คือปีหนึ่งแบ่งเป็น อ่าสามสามสามใช่ป่ะ สี่สามสิบสองอันนี้คือเป็นช่วงเวลาสุดท้ายของของของปีละ เราอยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นปีเนาะ เรียนเรื่องการตั้งเป้าหมายกันตั้งแต่ต้นปีเนาะพอถึงณจุดจุดนี้อีกเจ็ดเดือน ไม่ใช่สิสี่เดือนบอกละถ้ากินอิ่มอ่ะจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> วันนี้แม่โสภาเอาอ่าไก่ไข่เจียวหมูยอแล้วก็น้ำพริกกะปิมาให้ครูกินครูกินเสร็จแล้วครูลืมไปว่าเดี๋ยวกูต้องไปนั่งไลฟ์นี่หว่า ก็เลยแบบอิ่มนิดนึงนะคะเดี๋ยว restart restart สมองก่อนมา เช้าวันที่ ว้ายลืมติดไมค์นักเรียนติดไมค์หน่อยเนาะเสียงจะได้คมชัด เดี๋ยวเริ่มกันเลย โอเคเดี๋ยวครูฟังเสียงตัวเองอีกแป๊บหนึ่งนะคะ
เจียวหมูยอแล้วก็น้ำพริกกะปิมาให้ครูกิน กินเสร็จแล้วครูลืมไปว่าเดี๋ยวครูต้องไป
หมวยน้อยสวัสดีลูกหมวยน้อยมาคนแรกแสดงว่าวันนี้คลื่นได้นะลูกนะเดี๋ยวครูแชร์ไปแล้วเริ่มกันเลย สวัสดีหญิงอ้อมลูก
ว้ายลืมติดไมค์นักเรียน
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันช้าแป๊บหนึ่งให้มันติดไมค์ก่อนให้เสียงออก โอเคนะคะครูจะบอกว่า วันนี้ครูจะสอนเรื่องของ neuron ทุกคนเคยได้ยินคำว่า neuron ไหม เช็คก่อน
เจียวหมูยอแล้วก็น้ำพริกกะปิมาให้ครูกิน กินเสร็จแล้วครูลืมไปว่าเดี๋ยวครูต้องไป
หมวยน้อยสวัสดีลูกโอเคมาละ
หมวยน้อยมา อยู่ชั่ว
ได้ละมา อ่ะทุกคนเคยได้ยินคำว่า neuron ไหม neuron คือเส้นประสาทในหัวเราเขาเรียกว่าทางเดินเนาะทางเดินเส้นประสาทในหัวเรากฎจักรวาลกฎแรงดูดไม่ได้งมงายนะเว้ยมันเป็นคือกฎวิทยาศาสตร์แต่ว่าเราอะไม่รู้ครูก็ไม่รู้มาก่อนเนาะพวกเราก็ไม่รู้แต่ปรากฏว่าครูได้อ่านได้ดูคลิปคลิปหนึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะ ครูสไลด์เอามาเปิดให้ดูครูซีตาสมัยนั้นเอามาเปิดให้ดูมันเหมือนกับเป็นเป็นโครงโครงข่ายประสาทของเราอะทุกคนทุกคนรู้ใช่ไหมว่าในหัวของเรามีอะไรบ้างมีสมองใช่ปะ มีแบบเชื่อมต่อเป็นเอ็นเส้นอะไรเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยทีนี้มันมีโครงข่ายนะคะเป็นพาดอ่าขึ้นมาเส้นหนึ่งที่สมองของเราเว้ยทีนี้เนี่ยสมองมันเกี่ยวข้องกับความคิดใช่ไหมก่อนที่เราจะทำอะไรบางอย่างเราคิดก่อนไหม ก่อนที่เราจะรู้สึกอะไรบางอย่างเราคิดก่อนไหมหรือบางครั้งความรู้สึกก็เกิดก่อนแล้วคิดนี่สลับกันถูกปะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่า คนที่เกิดมาแล้วล้มเหลวซ้ำๆอ่ะ กลายเป็นว่าเขาฝึกนิวรอนหรือเส้นประสาทเครือข่ายเครือข่ายเครือข่ายในสมองของเราเนี่ยมันถูกฝึกซ้ำๆสมมติสมมติว่าสุเขาเตียวไปในป่าโคเนี่ยอะภาษาเหนือก็มา สุขาไปซ่อเห็ดถอบก็ได้เนาะพี่น้องแถวเนี้ยไปหาเห็ดถอบกันบ่อย <laughs> ยกตัวอย่างไก่ตัวมันมาเก็ตอีกเฮ้ยแล้วเรื่องโอ้เรื่องอ่านไปซ่อเห็ดถอบแล้วเก็ตเลย <laughs> ขึ้นดอยไปหาเห็ดหาอะไรอย่างเงี้ย ปะโคปะคุ้มไปทำไงดีอะกลับมาภาษาภาคกลาง ปะโคปะคุ้มแป๊บนึงก็ได้อะปะโคปะคุ้มปะเกยเตียวมาเป็นปีสองปีอุกก่อ เข้าได้ก่อโอ้ปลาอุกจ้างเตบ่บะบะแตกอีกอ่ะเปิ้นว่าจ้างโตบ่บะแตกอีกอ่ะภาษาภาคเหนือเนาะ แล้วก็สมมุตินะว่าเราเดินไปไอ้ติ๋มก็เดินไอ้หญิงก็เดินพี่อ้อฟก็เดินน้ามาก็เดินทุกคนเดิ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 นพากันเดินอยู่เงี้ยทั้งปีทางโล่งไหม เพราะต่างเดินใช่ป่ะทางก็โล่งเดินไปมันมีอะไรมาพัดอย่างเงี้ยเราก็เอามีดแบบถางถากถางไปใช่ป่ะแล้วทางมันก็จะโล่งใช่ป่ะทำไมครูพูดแล้วครูขนลุกวะพูดคำว่านิวลองแล้วครูขนลุก นิวลอง <laughs> หายใจเข้าลึกๆบอกแล้วว่าถ้าอิ่มอะครูจะพูดไปเลย <laughs> โอเคเอาใหม่เอาใหม่ไม่น่ากินเยอะเลยลูกเดี๋ยวก่อนนะหายใจเข้าลึกๆก่อน <laughs> สวัสดีค่ะดังค่ะครูชัดโอเคมาทีนี้ค่ะเหมือนกันถ้าปกติเราฝึกตัวเองให้คิดลบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเคยเห็นคนที่คิดลบซ้ำๆแล้วชีวิตตกต่ำชีวิตดิ่งลงเหวทำอะไรเป็นชาวนาน้ำก็ท่วม สมมติสมมติ อ่ะ ไปเป็นยาม ก็โดนเจ้านายไล่ออก คือชีวิตซวยซ้ำซวยซ้อนอะเคยเห็นปะ ไปทำกิจการก้าไก่อย่างปุ๊ดตื่นหมดเลยอื่นอยู่บ้านดีกว่าไปเป็นพนักงานกับเขากับคนอื่นไม่ได้เจ้านายไม่รักเคยเห็นคนแบบนี้ไหม คนที่ล้มเหลวอะเคยเห็นไหม ทำอะไรก็ล้มเหลวอะเคยมีปะเคยเห็นไหมแล้วก็ตีอกชกหัวบอกตัวเองว่า กูนี่แม่งอาภัพจริงๆเกิดมาแม่งไม่มีใครสนับสนุนกูเลย เพราะอะไรเอ่ยกูแบบไม่เป็นที่รักของใครกูทำบุญกับใครไม่ขึ้นคนคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับการสนับสนุนเขามักจะโทษตัวเองแบบนี้เนาะนั่นแสดงว่านิวรอนของเขาอะสุเขาเนี่ยอย่างอยู่อะงอกอะแงกอะแงกอะงอก ฮะ อ๋อแมลงใช่ไหมจัดการมันซะลูกเอามันไปทิ้งข้างนอกว่าอย่างยุกยิกยุกยิก <laughs> โอเคเดี๋ยวมันจะจี้สุเขามาเป็นอันการยากการยางานละ น้ำมากูดไอเดียเนอะสก็เทพติดว่ะ <laughs> ขี้ค้านเนี่ยจะสวดมนต์มาได้ทำบาปเออเพราะว่านิวรอนของเขาสร้างแต่ทางที่มันทุกข์ยากลำบากยากเข็นแต่ทางทุกข์ๆเศร้าๆวันๆวนเวียนคิดแต่เรื่องอดีตที่ขมขื่นอนาคตที่ยังมาไม่ถึงเงินกูจะพอใช้ไหมทำไมชีวิตกูแม่งทำไมเศรษฐกิจแม่งไม่ดีอะไรก็ไม่ดีเมื่อก่อนเราเป็นแบบนี้ใช่หรือไม่ใช่ จริงหรือไม่จริง ปฏิเสธได้ไหมเออทีนี้ค่ะมาเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดูดนะคะครูเปรียบเทียบเหมือนเราเดินไปในป่าเนาะแล้วแบบทางมันไม่ได้ถางอะทุกคนมันก็รกมันก็ยากมันมีแต่อุปสรรคเนอะป่ะแต่เมื่อไหร่ที่เรามาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดเหมือนกับเราฝึกคิดให้นิวรอนของเราอะคิดแต่เรื่องประสบความสำเร็จกูทำได้สิมันไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรที่คนอย่างกูทำไม่ได้โปรแกรมแต่อย่างเงี้ยแล้วรู้สึกถึงความ เขาเรียกความสามารถของตัวเองมั่นใจในตัวเองรู้สึกว่าตัวเองทำได้ทำบ่อยๆคิดบ่อยๆคิดบ่อยๆคิดบ่อยๆมันเหมือนกับทางนั้นนะมันโดนถากถางใหม่เว้ยแล้วมันก็จะโล่งเหมือนครูพี่ตุ้มอ่ะครูเรียนกฎจักรวาลมาตอนนี้เข้าปีที่น่าจะปีที่เจ็ดแล้วนักเรียน ทางเดินครูรู้สึกโล่งถึงแม้มันจะมีอุปสรรคครูไม่หวั่นเลย ครูรู้สึกว่ามันเป็นไปได้กูแก้ได้ไม่เป็นไรมันทำได้เพราะเราฝึกนิวรอนในหัวของเราให้ถากถางเส้นทางให้มันโล่งนึกออกปะ อ่ะดูคลิปนี้ นักเรียนที่ดูครูอยู่ตอนนี้น่าจะเคยดูเนาะแต่พี่ๆน้องๆที่ที่อยู่กับครูตอนนี้เขาไม่เคยดูแน่นอนนะครูอยากเปิดให้เขาดูเพราะว่าอยู่ๆครูก็คิดเรื่องนิวรอนขึ้นมาเมื่อคืนน่ะนะ เดี๋ยวครูเปิดคลิปนิวรอนให้ฟัง มันไม่นานมันไม่นานมาก นิวรอน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไขประเด็นดังวันนี้ไปไขปริศนาความเป็นไปของมนุษย์
ตั้งใจฟังนะ
นักวิทยาศาสตร์นักชีววิทยาคุณหมอด้านจิตเวชและหมอสมอง
จำคนนี้ได้ไหม
ในสหรัฐอเมริกาและยุโรปศึกษาวิจัยมาหลายปีครับ
นักข่าวเมื่อประมาณ
เพื่อจะไปค้นดูว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ย
แปดปีที่แล้ว
ทำไมบางคนล้มเหลวซ้ำๆบางคนประสบความสำเร็จซ้ำๆบางคนมีความรักต่อเนื่อง สมหวังซ้ำๆอย่างประเทศไทยเนี่ยจะมีคนพูดเยอะครับว่านักศึกษาบางคนเรียนได้เกรดสองเกรดสาม ไม่เคยได้สี่เลย ทำไมเป็นอย่างนั้น บางคนค้าขายเจ๊งแล้วเจ๊งอีกเจ๊งแล้วเจ๊งอีกทำแล้วไม่สำเร็จ บางคนที่เป็นคนที่ทำมาค้าขายระหว่างประเทศส่งออกส่งออกยังไงก็กำไรบางคนส่งออกยังไงก็ขาดทุนไหนจะมีเรื่องของแม่ค้ามีเรื่องของเกษตรกรทำไมเกษตรกรบางคนปลูกพืชอะไร เจ๊งตลอด ทำไมเกษตรกรยุโรปปลูกพืชอะไรแล้วรวยตลอด มันเกิดอะไรขึ้นมีความลับที่นักวิทยาศาสตร์เข้าไปไขดูในสมองมนุษย์ศึกษากันมาหลายสิบปีนะครับเขาพบนะครับว่า
เดี๋ยวเขาจะบอกว่าสมองของเราเป็นยังไง
ในสมองมนุษย์มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่านิวรอนฮะ นิวรอนเป็นลักษณะเหมือนโครงข่ายใยแมงมุม
เห็นไหมเห็นรูปไหม
มีแขนเป็นรากเหมือนต้นไม้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้นะครับ
เหมือนรากต้นไม้เลย
แขนเนี่ยก็เรียกว่าแอกซอน นิวรอนเนี่ยอยู่ในสมองของมนุษย์เป็นล้านล้านเซลล์ มีแขนขายืดออกมาเหมือนใยแมงมุมเหมือนรากต้นไม้ มหาศาลเลย ไอ้แขนขาที่ยืดออกมาเนี่ยครับมันเชื่อมต่อระหว่างนิวรอนด้วยกันเนี่ย ด้วยการติดประจุไฟฟ้า เวลาสมองคิดเครียดกังวลสมหวังผิดหวังมันจะส่งกระแสไฟฟ้าวัดเป็นไฟฟ้าได้จริงๆนะฮะ เชื่อมต่อระหว่างเซลล์เป็นล้านๆเซลล์ในสมองส่งกันไปส่งกันมาแบบที่เห็นอย่างนี้ครับ เมื่อเราคิดด้านลบ คนมีความเครียดค้าขายแล้วเจ๊งคิดแล้วเจ๊งเจ๊งตลอดมันก็ส่งกระแสลบฮะ คือเซลล์ที่ออกมาเนี่ยครับมันเป็นเซลล์รับรู้ว่าผิดหวัง เครียด
มันจะแบ่งกันสองฝั่งเนาะ
เศร้า ลบ
ลบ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 ชีวิตจะติดลบตลอดชีวิต
เซลล์ที่ส่งออกมาเป็นประจุไฟฟ้าเนี่ยนะครับเชื่อมต่อกันตัวหนึ่งมาต่ออีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งมาต่ออีกตัวหนึ่งต่อกันเป็นโครงข่ายเป็นล้านล้านเซลล์ ยิ่งคิดลบยิ่งผิดหวังเสียใจ
เมื่อย
ค้าขายแล้วเจ๊งทำการเกษตรแล้วเจ๊งเรียนหนังสือไม่เก่งผิดหวังในความรักเงินเดือนไม่ขึ้นงานแป๊ก เรื่องข้ามต่างๆไม่ก้าวหน้า คิดอย่างนี้ซ้ำหนึ่งวันสองวันหนึ่งอาทิตย์สามอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปี
อ่ะครูถามก่อน
นิวรอนใหญ่ขึ้นฮะ
เราคิดซ้ำๆแบบนี้มากี่ปี ครูพี่ตุ้มสี่สิบสองปีแม่มึงพ่อมึงรวยยัง ตอนนี้ห้าสิบนะครูเมื่อรวยคือครูเพิ่งรวยเมื่อแปดปีเจ็ดปีที่แล้วเมื่อครูรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดูดครูค่ากล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าครูรวยเพราะเรียนกฎจักรวาลเพราะมันคิดลบๆซ้ำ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 ๆตั้งแต่เราเกิดใช่ไหมตั้งแต่เราอยู่ในท้องพ่อท้องแม่เราจนกระทั่งเราอายุถึงบัดเดี๋ยวเนี้ยปัจจุบันเนี้ย เออไม่รู้ใครอายุเท่าไหร่กันบ้างไม่ว่าจะเป็นนักเรียนที่จะมาดูย้อนหลังแล้วก็อยู่กับครูตอนนี้กลายเป็นว่าเราคิดลบซ้ำๆแล้วไม่มีใครมาสะกิดบอกเราว่าเฮ้ยมึงกำลังสร้างนิวรอนที่มันผิดนะอ่ะครูเปิดต่อนะ มันยาวนิดนึงนักเรียนเดี๋ยวครูจะเลื่อน
จับกันเป็นโครงข่ายแข็งแรง เมื่อมันแข็งแรงเสร็จคนคนนั้นเนี่ยจะมีลักษณะเครียดง่าย เศร้าง่าย คิดอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะสมองเขาคิดว่าเขาทำไม่สำเร็จและนิวรอนที่มีอยู่มหาศาลเนี่ยครับเขาใส่สีเข้าไปให้ดูง่ายๆเนี่ยนะฮะ
เห็นไหมมันแยกกันแยกสี
มันทำให้กระบวนการในการส่งถ่ายข้อมูลในสมองของคนรับรู้ว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะ
คนอย่างกูล้มเหลวทำอะไรก็ไม่สำเร็จทำอะไรก็เจ๊งเห็นไหมมันจำแบบนี้ใช่ไหม
นี่คือที่มาที่นักพฤติกรรมศาสตร์นักจิตวิทยาบอกว่า ทำไมคนถึงล้มเหลวซ้ำๆเพราะการสร้างโครงข่ายนิวรอนและเอาแขนแอกซอนเชื่อมต่อกันเนี่ยมันเชื่อมต่อแต่เรื่องลบหมดเลย เห็นไหมครับ กระแสประสาทมาส่งอย่างนี้ฮะถ้าคิดเรื่องลบผิดหวังเรื่องลบ ทำการเกษตรแล้วแย่เป็นเรื่องลบครอบครัวล้มเหลวแตกแยกเรื่องลบเป็นเศรษฐีแล้วกลายเป็นยาจกเรื่องลบ เป็นแรงงานก็เป็นแรงงานอยู่อย่างนั้นเป็นรปภก็ไม่โตสักทีหนึ่ง
ดึงมาหมดเลย
เป็นผู้ใช้แรงงานก็ไม่เคยเป็นเถ้าแก่สักทีหนึ่งคิดอย่างนี้ตรงนี้แหละครับกำหนดอนาคตมนุษย์ฮะ มนุษย์คนนั้นจะเป็นมนุษย์เงินเดือนกินเงินเดือนตลอดชีวิตเป็นข้าราชการตลอดชีวิตเป็นแรงงานตลอดชีวิตเป็นนักศึกษาตลอดชีวิตเป็นนักธุรกิจตลอดชีวิตด้วยนิวรอนแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะลักษณะของมันเนี่ยลองดูภาพประกอบดีๆนะครับ
อ่ะครูขอขอเลื่อนนิดนึง
จะเห็นว่ากระแสไฟฟ้า ที่เรียนได้เกรดสองสามถ้ามีความคาดหวังว่าข้างหน้าจะได้สี่หรือได้ปี
อันนี้เขาเริ่มเอาไปสอนนักเรียนแล้วนะ
ปรับทัศนคติตั้งความคาดหวังใหม่แล้วคิดเรื่องบวกทำทุกวันนะครับเขาบอกทำทุกวัน ลองแค่หนึ่งอาทิตย์คุณผู้ชมฮะ
อาทิตย์เดียวนะ
นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่านิวรอนในสมอง เริ่มแตกรากแขนงใหม่เป็นแขนงบวก ลองดูนะครับ มันจะแตกรากออกมาเป็นแขนงที่บวกเป็นความสมหวังความชื่นใจชื่นชมเห็นไหมฮะรอยต่อระหว่างแขนแอกซอนเนี่ยมันสื่อด้วย
หยุดคิดเรื่องลบแล้วนะแล้วกลับไปคิดบวก อาทิตย์หนึ่ง
กระแสไฟฟ้าที่มีโวลต์ขนาดเล็กมาก
ทุกคนพอเก็ตไหม สมมติเนาะ หยุดคิดเรื่องลบช่างพ่อช่างมึงช่างแม่งช่างมึงช่างมาอดีตจบไปแล้วกูไม่สนใจต่อไปนี้กูจะคิดบวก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  อีที่มันไม่ได้รับการคิดอ่ะมันหดเว้ยมันจะหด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 แล้วมันเป็นง่อย อีสมองด้านลบนะมันจะเป็นง่อยเออทีเนี้ยเริ่มคิดบวกอาทิตย์แรกมันจะเริ่มทำแขนมันยาวๆแบบนี้ทุกคนเก็ตใช่ปะเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อกี้เขาเห็นแบบโครงข่ายใช่ไหมเขาบอกว่าโครงข่ายเหมือนใยแมงมุมเห็นปะเขาจะเริ่มจับกันจับกันจับกันเฮ้ยเป็นไปได้อยากได้บ้านเฮ้ยทำไมแบบรู้สึกว่าเห็นโครงการนี้แล้วแบบมันเป็นไปได้เฮ้ยมันถูกเฮ้ยมันเป็นไปได้เงินเดือนกูก็พออย่างเงี้ยมันจะจับกันใหม่จับกันใหม่จับกันใหม่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คิดบวกได้อาทิตย์นึงแล้วกลับไปคิดลบใหม่ไปจมใหม่อีจวง เออกูหัดคิดบวกได้หนึ่งอาทิตย์สมมติสมมติว่าไข่เนี่ยอย่างบักเข้าตาสักอย่างงุดหงิดโมโหกลับไปที่เดิม อีทางที่เราแบบมันเริ่มลกแล้วนะอีทางที่เริ่มลกแล้วนะเริ่มไปไม่ได้แล้วนะมันก็จะเริ่มแบบเดินอีกแล้วเห็นปะครูเปรียบเทียบให้ไปซ่อเฮดทอตะกี้จำได้หรอมันก็จะเริ่มแบบทางที่คิดลบแบบว่าเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ดูดค่ะดูดค่ะดูดค่ะอะไรแต่เป็นเรื่องลบครูถึงบอกไม่ให้พวกเราบ่นไงนึกออกไหมไม่ให้พวกเราคิดลบไงไม่ให้พวกเรารู้สึกเครียดไม่สบายใจโมโหคือแบบอดีตเสียดายอนาคตกังวลอย่างเงี้ยไม่ดีเลยแต่เมื่อไหร่ที่เราหยุดคิดลบแล้วฝึกตัวเองให้คิดบวกตอนนี้มีคนนั่งสมาธิแล้วหลับไปแล้วหนึ่งคนพี่ออฟพี่ออฟโอเคพี่ออฟตื่นละ เคลิ้มเคลิ้มพี่ออฟตื่นเช้าวันนี้พี่ออฟมาเช้าเหรอ
ใช่
อ๋อ
กะเช้า
ถ้ากะเช้าจะเป็นอย่างเงี้ยลูกว่าขายของได้แบบครึ่งครึ่งกะแล้วไงเริ่มละตาลงมา เออดังนั้นค่ะนี่คือกฎวิทยาศาสตร์นะไม่ใช่ไม่ใช่ครูพี่ตุ้มมโนเอาเรื่องอะไรมาสอนพวกเองวะไม่ใช่นี่คือแบบเขาไปครูให้ดูดูนิวรอนแค่นี้พอแต่ว่าเนี่ยเขาไปทดสอบกับนักกีฬา นักกีฬานะที่แบบ เขาเรียกว่าแพ้บ่อยๆแข่งกับใครก็แม่งไม่ชนะอย่างเงี้ยเขาสอนนักกีฬาของเขาเอาเข้าเอาไปเข้าคอร์สเลยสอนให้คิดบวกทุกวันโปรแกรมทุกวันเนี่ยครูจะบอกให้ หนึ่งค่ะฝึกความคิดเชิงบวกไม่โทษเพื่อนครูเวลาพวกเรามีความผิดครูบอกไหมว่าไปหาตัวสิใครทำผิดครูไม่เคยบอกแบบนี้ถูกปะเพราะครูรู้ว่ามันไม่มีประโยชน์รู้แล้วว่าผิดไม่ต้องไปหาหรอกค่ะคนผิดรับผิดชอบร่วมกันแล้วช่วยกันดูว่าเราจะแก้ไขไปยังไงอันนี้คือฝึกคิดเชิงบวกแล้วนะแต่ถ้ามานั่งแบบจิกกันว่าเอ้าใครเป็นคนทำบอกมายกมือมาคนนั้นจะรู้สึกแย่ และทุกคนที่อยู่ล้อมรอบก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยกูกลัวก็กูผิดกลัวกลัวผิดแบบเพื่อนจริงปะอืมดังนั้นเวลาฝึกคิดบวกเขาจะนักกีฬาแบบนั้นอะพวกนั้นนะคะมาอยู่ในห้องรวมกันแล้วก็ฝึกให้เขาคิดบวกชมเชียร์เพื่อนขอบคุณกันรักกันเห็นใจกันอะไรแบบนี้แล้วก็ฝึกให้จินตนาการจินตนาการด้านบวกจินตนาการเชิงบวกสมมตินะเป็นนัก วอลเลย์บอลเออไม่ใช่อะไรนะที่เขาชุดอะชุดลงห่วงอะไรวะ บาสเกตบอลเขาให้จินตนาการค่ะเหมือนครูให้พวกเราจินตนาการเลยว่าโหกูเก่งมากดูที่นั่นน่ะนั่งสมาธิอยู่นะหลังนั่งสมาธิแล้วก็แบบออกสมาธิแล้วรู้สึกแบบอ่ะหลับตาจินตนาการเห็นตัวเองอ่ะเอาลูกยัดห่วง แล้วสกอร์ก็ขึ้นแบบเราชนะแล้วทุกคนฉลองใช่โย่เย่อย่างเงี้ย ทุกคนเชื่อป่ะฝึกเขาอย่างเงี้ยทุกวัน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 เขาซ้อมแบบเดิมแต่ปรากฏว่า หลังจากฝึกจินตนาการหลังจากฝึกให้เขาคิดบวกไม่ให้คิดลบเลยนะคิดบวกคิดบวกคิดบวกฝึกทุกวันกล่อมหัวทุกวันเหมือนพวกเธอเนี่ยเออแล้วฝึกให้เขาอ่าเขาเรียกเหมือนกับอ่าสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองและโปรแกรมตัวเองในด้านบวก โปรแกรมตัวเองในด้านบวกก็คือ affirmation ที่ครูบอก affirmation แปลว่า affirm แปลว่าคำยืนยันกับตัวเองฉันเก่งฉันสวยฉันทำได้อย่างเหมือนเวลาครูตื่นเช้ามาครูสลึมสลือครูจะบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นคนรวยฉันเป็นมหาเศรษฐีอะไรเงี้ยครูจะโปรแกรมตัวเองอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนกันเวลาเราโปรแกรมแบบนี้คลื่นในสมองของเราเป็นคลื่นอัลฟาแล้วเราก็ใส่มันทุกวันฉันเก่งฉันสวยฉันเป็นคนรวยฉันเป็นมหาเศรษฐีฉันทำได้ทุกอย่างง่ายมากโปรแกรมอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันปรากฏว่าซ้อมแบบเดิมผ่านไปหนึ่งเดือนทุกคนเชื่อปะ ชนะแบบขาดลอยจากทีมที่ล้มเหลวอะทำไมเป็นอย่างนั้นอะ ถ้าเอามาต่อเนื่องกันเอามาเชื่อมกับสิ่งที่ครูสอนเมื่อกี้เรื่องนิวรอนมันมันเกี่ยวข้องกันตรงไหน อีทางเดินเก่ามันบอก อีนี่แย่แม่งอีนี่ก็ไม่โสบกูอีนี่ก็แบบทำผิดกติกาอีนี่ก็ตัวถ่วงถ่วงทีมันมันสร้างนิวรอนคือแบบบายพาสเนาะเขาเรียกว่าแบบเส้นทางที่มันเข้าลกเข้าพงอ่ะทุกคนแย่แย่แย่มึงไม่ดีกูก็ไม่ดีล้มเหลวล้มเหลวมันทุกคนล้มเหลวหมดเลย แต่ตอนนี้ครูกำลังสร้างให้เราเป็นคนสำเร็จทั้งทีมนะไม่ใช่ครูสำเร็จคนเดียวนะเออแล้วมาคิดใหม่ไม่คิดละอีเรื่องนั้นอ่ะอีเส้นไปป่าไปเซาะเห็ดถอบเห็ดอย่างนั้นมาไปละ <laughs> ไปทางเส้นที่มันแบบสว่างโล่สำเร็จทำได้ทุกคนจะมั่งคั่งเหลือเฟือเหลือกินเหลือใช้ทุกคนจะแข็งแรงสุขภาพดีกล่อมสมองอย่างเงี้ยทุกทุกทุกวันเป็นเวลาเดือนเดียวนะ เดือนเดียว มันนานอ่ะมันทำได้สิ สมมุติว่าอาทิตย์เดียวสมมตินะทำแค่อาทิตย์เดียวทุกคนว่ามันจะเห็นผลไหมถ้าอาทิตย์เดียว เห็นปะ เห็นแต่ไม่ชัด เพราะมันเพิ่งฝึกจริงปะ อ่าครูกฎจักรวาลที่สอนวิชานี้นะบอกครูว่าอย่างน้อยยี่สิบเอ็ดวันลองคิดบวกต่อเนื่องลองทำต่อเนื่องและคิดบวกต่อเนื่องโปรแกรมเห็นภาพบอกตัวเอง affirmation โปรแกรมจิตสั่งจิตอะไรก็แล้วแต่แล้วฝึกคิดบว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 กตลอดเวลาต่อเนื่องไปตลอดเวลาขอเวลาแค่ยี่สิบเอ็ดวันจะเห็นผลชัดเจนและเมื่อไหร่ที่เราคิดบวกซ้ำๆซ้ำๆซ้ำเหมือนพวกเรามานั่งฟังครูพี่ตุ้มอยู่เนี่ยปีหรือยังคะ ปีกว่าแล้วเนาะตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้วเนาะมาถึงกรกฎาปีนี้แล้วก็เลยมาเดือนนี้ละ ทุกคนแปลกใจไหมทำไมไอ้นุชได้บ้านแปลกแปลกใจปะ ทำไมมุดได้ไอ้นุชมันได้รถวะ แปลกใจไหมครูไม่แปลกใจหรอกค่ะหลายคนอาจจะแปลกใจอย่างกูมได้อีกไอ้นุชมันยังได้อันนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้อิจฉานะแต่ว่าสงสัยว่าอ้าวทำไมอีนี่มันดูดได้วะเอออีนี่วะสุมาเตอร์ <laughs> อีหนูนี่มันดูดได้ทำไมพี่ดูดไม่ได้วะทุกคนรู้คำตอบยัง คิดบวกคิดลบคิดลบคิดบวกคิดบวกคิดลบสัมภเวสีจำได้ไหมที่ครูพูดเมื่อวานกำลังบวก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 เออปู่เฒ่าบอกนี่ชงกาแฟหาป้อมันยังใส่ยังล่ำเรือปะตอกคมหาป้อผีตายเนี่ยยังมากินได้ โอ้ใส่อารมณ์ขนาดนะอันที่คิดบวกไว้เป็นไงคะถางทางมาจัดดีจวงเหย เอาอย่างฮุบไปถมทางล่ะ <laughs> โลกล่ะแล้วก็ไปทากถางอันที่โลภนั่นล่ะ บนขี่บนกลด่านินทาอิจฉาตาร้อนหงุดหงิดโมโหนิสัยไม่ดีอย่างนี้ใครมาเข้าตากูสักคนนะเคยเป็นคนแบบนี้ไหมลูก เคยไหม กูเนี่ยค่ะ <laughs> ใครทำอะไรก็ไม่เข้าตาสักอย่างอะเพราะกูคือศูนย์กลางของจักรวาลอีพวกนั้นเป็นบริวารของกู ครูไม่ได้คิดนะแต่ว่าตอนนั้นมันทำตัวแบบนั้นจริงๆก็คือกูเป็นพระอาทิตย์เนี่ยออกปะแล้วนอกนั้นคือดาวดาวดาวที่ล้อมรอบตัวกูกูเท่านั้นที่ถูก กูไม่ฟังเสียงใครกูไม่ฟังทัศนคติความเห็นของใครทั้งนั้นเพราะกูถูกอยู่คนเดียว อะไรเกิดขึ้นคะ มึงก็ลบอยู่ลบลบลบปุ่มลบอ้าพี่ต้มสอนคิดบวกแป๊บหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็ลบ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 ชีวิตเจริญไหม ถางทางใหม่ยัง ถางแป๊บเดียวเดี๋ยวมึงก็ขี้โคไปกล่องตังตังใหม่ละแล้วก็ไปถางทางที่มันไม่ดีเนี่ยหรอปะ ไปถางทุกวันถางทุกวันทุกถางทุกวันชีวิตเราจะดีขึ้นไหมเราจะประสบความสำเร็จไหม ครอบครัวเราจะอบอุ่นไหมสุขภาพจะแข็งแรงไหมไม่มีทางเข้าใจคำว่านิวรอนยังแต่ถ้าเป็นคนที่คิดบวกซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆคิดบวกพูดบวกอารมณ์บวกจินตนาการนั่นบวกซ้ำๆซ้ำๆทางมันจะโล่งเหมือนปูด้วยพรมแดงเออปูอ่ะเหมือนปูด้วยพรมแดงทุกคน ถ้าทุกคนตื่นรู้นะเองจะมีชีวิตที่ดีครูบอกเลยว่าตอนนี้ครูมีชีวิตที่ดีบ้างไม่เชื่อถามแม่โสภาอ่ากินข้าวแรงเซ็ต เช็คเวลาก่อนนะ สามนาที ทานข้าวเย็นเสร็จดูหนัง YouTube ตอนนี้อ่าทำ YouTube Premium ยังไม่ได้ที่บ้านอีกไปทำ YouTube Premium <laughs> ไม่มีโฆษณานั่งดูหนังเรื่องหนึ่งอ่ะแบบจระเข้งับอะไรไม่รู้แม่ชอบดูเนาะอืมอ่าอะไรนะหนังปีศาจอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออหนังเขาเรียกอะไรนะสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ยดูกับแม่แล้วอยู่ๆแม่ก็ขึ้นพูดขึ้นมาว่าบ้านเฮานี่อย่างสบายเนาะกินข้าวแรงนะผมมีอย่างเงี้ยนั่งเล่นนอนเล่นรู้สึกสบายรู้สึกรวยอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นอย่างเงี้ยทุกคน แม่โดนกล่อม
พอเราพอสามเรื่อง
วันสองสามเรื่องถ้าครูขี้เกียจดูครูก็หนีขึ้นไปข้างบนแต่แม่ก็จะแบบเป็นคุณนายอยู่ตรงโซฟาเนี่ยครูรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันดีดีวะ ทุกคนอยากจะรู้สึกชีวิตดีๆแบบนี้ทุกวันไหม รู้นี่ว่าตัวเองเวลามีรู้สึกมีชีวิตดีๆมันดียังไงถูกไหมเออฝึกอย่างเงี้ยค่ะลูกฝึกทุกวัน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 อี neuron เนี่ยมันกลายจะมันจะกลายเป็นเครือข่ายที่แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงพอมันแข็งแรงปุ๊บในสมองของเราจะเป็นเครือข่ายโยงใยข่ายเครือข่ายแมงมุมนะที่แข็งแรงแล้วคิดบวกคิดบวกคิดบวกสำเร็จสำเร็จสำเร็จง่าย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 ทุกคนจะไม่มีปัญหาชีวิตถึงมีก็น้อยมากๆทุกคนจะมีปัญหาสุขภาพก็น้อยมากๆทุกคนจะแบบมีปัญหาเรื่องการเงินถึงมีก็น้อยมากๆแล้วมันจะผ่านได้ผ่านได้ผ่านได้เราจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จักคำว่าทุกข์อยากเป็นคนแบบนี้ไหม เรียนกฎจักรวาลดียังไงดีมากเรียนธรรมะดียังไงครูเอาธรรมะมาบวกกฎจักรวาลไม่โลภอีจวงเมื่อก่อนเนี่ยครูรู้สึกว่าครูโลภเรียนแต่กฎจักรวาลอย่างเดียว แต่เมื่อนะคะเรียนกฎจักรวาลควบคู่กับธรรมะจักรวาลกลายเป็นคนคิดบวกที่มีความสุขเบาโปร่งโล่งสบายแล้วก็รู้สึกว่าอะไรเป็นไปได้และสำคัญที่สุดแม่งเรามีความสุขเว้ยเราไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครเราไม่รู้หรอกว่าแบบคนอื่นเป็นยังไงคนอื่นได้ดีเราจะยินดีแล้วเราจะรู้สึกพอใจยินดีแล้วก็พอใจในในสภาวะความเป็นอยู่ของตัวเองแบบเนี้ยนะคะจนกระทั่งเราใช้ชีวิตไปหนึ่งปีทุกคนเรียนกับครูพี่ตุ้มเนาะหลายคนที่เรียนกับครูพี่ตุ้มตอนนี้ที่อยู่กับครูพี่ตุ้มตอนนี้ก็คือเรียนมาหลายปีแล้วเนี่ยเครือข่ายในหัวถ้าหนูไม่เลิกคิดลบนะเออไม่ไม่เลิกเขาเรียกอะไรวะไม่เลิกคิดบวกนะแล้วคิดไม่เลิกคิดลบแล้วคิดบวกตลอดเวลาตลอดเวลาเราจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตและจะเป็นมนุษย์หนึ่งคนที่ไม่มีความทุกข์หรือทุกข์ไม่เป็นดีไหม ทุกคนถ้าไม่ถ้าไม่เรียนรู้ไม่ตื่นรู้เรื่องวิชากฎจักรวาลกับวิชาธรรมะนะ อ่าโซเชียลมีผลมากประเทศไทยเนี่ยคนจะเป็นซึมเศร้ากันเยอะคนจะเป็นโรคแบบประสาทกันเยอะประสาทหลอนนะลูกไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไมกูแย่อย่างนี้อย่างนั้นแล้วเอาตัวเองไปอยู่กับโซเชียลเยอะๆชีวิตจะล้มเหลวง่ายครูบอกก่อนนะครูเนี่ยต้องพยายามแบบทำตัวเองให้แบบเหมือนกับเขาเรียกว่า balance นะเพราะเราทำงานกับโซเชียลใช่ปะแต่ถ้าเราปล่อยตัวปล่อยใจคิดลบตามโซเชียลตามข่าวที่เราเห็นเนาะข่าว TikTok มั่วเยอะไหม นั่นแหละต้องเอาตัวเองกลับมาคิดบวกแล้วก็อยู่กับตัวเองเนาะแล้ว neuron ในสมองเส้นทางในสมองของเราจะพาเราไปประสบความสำเร็จได้ง่ายมากโอเคมาเตรียมตัวสวดมนต์กัน